สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท อาคเนแคปิตอลรถเยอะๆแบบนี้ หารถอะไรใช้ หารถอะไรให้ ทีมงานหารถอะไรให้ บริษัทตัวเองบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมารับชมกันนะครับ วันนี้นะฮะหยิบมานะครับเป็น สี่ ประตู พรีรันเนอร์ เครื่อง สองจุดสี่ เป็นรถฮอตมากๆนะฮะ ใครสนใจก็รีบจองรีบล็อกไว้ เดี๋ยวจะพามาดู สาม คันนะครับ ราคาเป็นปี สองพันยี่สิบ นะฮะ แล้วรถเราเยอะแบบนี้เลย เยอะมากๆนะครับ จะหาเข้าอะไรบอลบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน อ่ะ ไปรับชมกัน มาครับนะครับ อันนี้คือเจ้า รีโว่ครับ สี่ ประตู สองจุดสี่ เป็นรถฮอตมากๆนะฮะ เป็นรถฮอตมากๆ สี่ ประตู สองจุดสี่ พรีรันเนอร์ ตำหนิน้อยมาก แล้วก็เลขไมล์แต่ละคันน้อยมาก มีให้ สาม คันเท่านั้น ราคา ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ซื้อสดไม่มีแวตแล้ว อันนี้คือเจ้า รีโว่ครับ สองจุดสี่ สี่ ประตูครับ พร้อมหลังคาแคริบอยแบบนี้ เป็นรถหน่วยงานนะครับ สอง คันแบบนี้เนาะ หลังคาแคริบอยคันนี้ คันนี้ แล้วก็คันหลังนี่จะไม่มีหลังคาแคริบอย รถสวยมากนะฮะ อ่ะ สำหรับคนที่อยากจะได้จริงๆ อยากจะใช้จริงๆ รีบล็อกรถก่อนที่จะล็อกไม่ทัน เพราะที่นี่ไม่ได้ขายเฉพาะรายย่อยอย่างเดียวนะครับ จะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าเต็นท์ด้วยก่อนที่เขาจะมารับรถไว เรามีสิทธิ์ก่อนที่จะให้เขามาเลือกรถนะฮะ อันนี้คือ พรีรันเนอร์ ครับ สองจุดสี่ E พรีรันเนอร์ อ่ะ ลองมาดูโครงสร้างกันสักเล็กน้อยว่าโครงสร้างรถมือสองเนี่ย ยิ่งเป็นบริษัทเนี้ยยิ่งไม่ได้น่ากลัวเลย เพราะว่ารถซื้อได้ทุกคันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะซื้อไปใช้ประเภทไหนซื้อไปให้ใครแล้ว ซื้อรถแบบใด เพราะที่นี่เป็นรถที่มีประวัติทุกคันนะครับ รถของเราเข้าเดือนละเป็นร้อยร้อยคันนะ บางคันก็สามารถที่จะซื้อไปได้เลย แต่อีกหนึ่งกติกาเลยคือ ราคายังไม่ออกเราก็ไม่สามารถที่จะแจ้งราคาได้ แต่ถ้าราคาออกแล้วเราสามารถแจ้งราคาได้เลย รถทุกคันบางคันที่จะเข้ามาใหม่นะครับ อาจจะทำคลิปลงไปให้พี่ๆได้ดูก่อนก่อนที่จะมีราคา แต่คันไหนถ้ามีราคาแล้ว สามารถพูดราคาได้เลย ไปดูคันนี้กันในเรื่องของการเก็บงานนะครับ ก็จะมีตรงนี้กันชนนะครับ กันชนหน้านะ เป็นรอยครูดนะครับ แต่สามารถเก็บงานได้นะครับ แต่สามารถเก็บงานได้ รถมือสองต้องเข้าใจครับว่าเป็นรถที่ใช้งานแล้วไม่ใช่รถป้ายแดงนะครับ ถ้ารถป้ายแดงเราสบายใจมันจะไม่มีตำหนิแน่นอน แต่ถ้ารถมือสองไม่มีตำหนิ ไอ้ตรงนั้นน่ะพี่ไม่รู้สาเหตุเลยนะ เพราะว่าเขาได้เกิดการเก็บงานมาแล้ว แต่แบบเนี้ยยังไม่ได้เก็บงานเลย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเรียวๆไปพร้อมกับท่านนะครับ ไอ้ที่วงๆไว้นะครับ มันจะมีในใบเคลมทุกคัน จะมีในใบเคลมทุกคัน แล้วรถทุกคันของเราสามารถเคลมได้ด้วยนะครับ ก็ ซื้อรถแถมใบเคลมนะครับ ถ้าซื้อสดเราไม่มีแวตแล้ว ก็รถตรงนี้เป็นรถที่น่าสนใจและเป็นรถที่คุ้มกับเงินในกระเป๋าของพวกพี่มากๆ คันนี้คือตัว E ครับ เป็นรุ่นของ Prerunner นะฮะ ตัวออโต้เป็นรถฮอตมากนะครับ มากี่รอบกี่รอบก็หมด ถ้าใครเห็นรถ Prerunner ตัวนี้หรือว่าในคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้ากำลังจะเล็งหารถอยู่ มาเอาไปได้เลยครับ จะซื้อให้ที่บ้านก็ได้ เพราะตรงนี้คือที่ที่รถไม่ได้ไปไหนแล้ว เป็นรถที่แรกที่ลงนะครับ หนึ่งแสนแปดพัน ครับ เลขไมล์ สวยๆแบบนี้เลยดูคอนโซลสิ สวยมาก แล้วใช้รถได้ดีมากนะครับ เลขไมล์แค่แสนเดียวนะฮะ กับเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ ก็ Power Mode Eco Mode ใครที่สนใจโลโก้ Toyota ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก รถน่าใช้มากๆนะครับสำหรับเจ้า Revo สี่ ประตู Prerunner ตัวนี้ ต่อไปคันที่สองครับ ทะเบียนอยู่ที่ เก้า กไก่สเสือ สองเจ็ดศูนย์หก คันนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกับคันแรกที่เราทำไป มีร่องรอยเก็บงานที่กันชนที่วงไว้ เพราะรถทุกคันถูกผ่านการตรวจสอบมาแล้ว แล้วเราจะมาดูให้อีกเป็นรอบที่สองว่ารถเป็นอะไรบ้างนะครับ รถทุกคันซื้อได้ทุกคันครับนะครับ รถที่นี่ซื้อได้ทุกคัน เพราะเป็นประวัติแท้ ไมล์แท้ แล้วก็เป็นบริษัทของอาคเนแคปิตอล บริษัทรถเช่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้ว รถเลยเยอะที่สุด แล้วก็มีหลายๆกลุ่มหลายๆเจ้าของกิจการมาเอารถที่นี่เพื่อไปส่งต่อให้กับลูกค้าเขานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ราคาที่ท่านได้เป็นราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด หนึ่ง สอง เราจะได้เป็นไมล์แท้ รถเช่าเป็นรถที่ดีนะครับ รถเช่าเป็นรถที่ดี เพราะว่ามันสามารถตรวจประวัติได้ทุกคันเนาะ มันสามารถตรวจประวัติได้ทุกคัน อ่ะ มาดูคันนี้หน่อย เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตร แล้วข้างในสวยทุกคันครับนะฮะ ข้างในสวยทุกคัน สวยมากนะฮะ สวยมาก ได้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เป็นรถเกรด A คัดเกรดที่เอามานี่คือเกรด A ทั้ง สาม คันเลยนะครับ สาม คันก็รถไม่โดนโครงสร้าง รถไม่ได้โดนชนหนักมาหรือว่าน้ำทงน้ำท่วมอะไรไม่มีนะครับ แล้วก็พร้อมกับหลังคาแคลิบอยแบบนี้ แล้วรถเยอะมากนะฮะ อ่ะนี่ อันนี้คือข้างหลังนะฮะ คือข้างหลัง นี่ โครงสร้างเดิม กิ๊บกิ๊บเลย สวยอะนะฮะ เอามาเอาแล้วก็คุ้มนะครับ ซื้อสดก็ไม่เสียแวตนะฮะ ซื้อสดไม่เสียแวตเนาะ อ่ะ ไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากเห็นปะแคป Toyota Vios นะฮะเป็นอาณาจักรเลยอ่ะใครอยากได้รถอะไรหรือว่าหารถอะไรกันอยู่บอลแนะนำเลยว่า ตรงนี้เป็นหนึ่งพื้นที่ที่มาดูรถแล้วก็เข้ามาเลือกรถกันได้สบายใจแน่นอน คันนี้เก้ากอไก่สอเสือครับสองเจ็ดสามศูนย์ นะฮะราคา ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทกับ รีโว่ พรีรันเนอร์ รถฮอตนะฮะถ้าคลิปนี้ได้ถูกส่งออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ทักกันมาบางคันอาจจะ ติดจองไปบ้างแล้วบางคันก็ยังไม่ติดจองแต่สามคันนี้ที่มาทำนะครับ ยังไม่ติดจองคันนี้ได้เลขไมล์ไป เก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับภายในเอี่ยมแล้วรถสวยทุกคันซื้อได้หมดนะไมล์แสนต้นไมล์เก้าหมื่น คันนี้ไม่ถึงแสนราคาเท่ากันครับ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเนาะ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนี่ พรีรันเนอร์นะฮะ ตัว E นี่ สวยไหม นะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยก่อนเข้ามาก็ ลองมารับชมกันก่อนแล้วก็มาเลือกรถ ดูกันก่อนนะครับ อ่ะ เนาะอันนี้คือเจ้า พรีรันเนอร์ครับสี่ประตู สองจุดสี่ E Auto มีให้ทั้งหมด สามคันนะฮะ และใครสนใจรถหมดสัญญาเช่ากลุ่มตลาดรถเยอะๆแบบนี้ เป็นที่จอดที่แรก สำหรับตระกูลรถมือสองแทบจะทั่วประเทศไทยเลยมาเอาที่นี่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ก่อนเราก็เข้ามาดูก่อนเข้ามาดูรถก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันอีกไปแล้วสวัสดีครับ